ลาบเป็ดพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้อง
เป็ดหมากัดพี่น้องเอ้ย ตายสองโต
แพนด้ากัดให้สองโต แม่นเลยพี่น้อง เป็ดตัวในคอก เป็นรายที่สี่แล้ว แพนด้าเฮาเฮ็ดพี่น้อง
แพนด้ากัดตายเบิดแล้ว บ่มีเป็ดเลี้ยงแล้วพี่น้องเอ้ย
ให้พ่อวันให้ไปแลกให้เวียด
แลกผ้าห่ม
แลกผ้าห่ม เอาหยอกเนาะพี่น้อง กับเป็ดหมากัดอีหลี ตื่นมาสะปิดเช้า จีดมาแต่เช้า กับเป็ดบ่าวอุ้ยตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ให้เพิ่นไปคั่วตัวหนึ่ง โอเคเนาะพี่น้องเนาะ จื้อๆๆ อันนี้ก็สิเป็นต้มเด้อพี่น้องเด้อ ต้มซดน้ำ เป็ดว่าสิเฮ็ดเลือดแปลงคักเนาะ แต่ก็อย่าละมากัดแล้วก็คั่วเลยพี่น้องเอ้ย
ลาบจ้ะ
วานกัดตายตัวหนึ่ง มื้อนี้กัดตายสอง
แพนด้าจัดการ
แพนด้า
บ่มีเป็ดจักโตบัด
เขาว่าคอกก็เฮ็ดดีพี่น้อง มันจะหมดเข้า หม่นเข้าในตะนางนะพี่น้องเอ้ย เลาะควัดแล้วก็ลอดเข้านะ
เหลือแต่ไก่
เหลือแต่ไก่บัดนี้ ไก่มันกัดบ่ได้เพราะมันบินขึ้นสูงเด้อไก่ กัดได้แต่หมา เอ้ย กัดได้แต่เป็ดเด้อพี่น้อง มาเก็บผักขะเม็กเด้อพี่น้องเด้อ กินกับอันนั้นเนาะ พี่น้อง ผักขะเม็กนี่พี่น้อง หลายเติบพี่น้อง ยอดอ่อนๆ มันเนาะพี่น้อง ใส่หอมเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ลาบเนาะ สิเฮ็ดลาบเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เป็นซี้นเป็ดเนาะพี่น้อง แล้วก็ข้างในมัน ตัวนี้เฮาสิลาบเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้สิลาบ อันนี้สิปิ้ง มีตูดแล้วก็หัวมัน อันนี้ก็หอมเด้อพี่น้อง เด็ด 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 เด็ดซะก่อนเด้อพี่น้อง เด็ดเป็นใบมันเด้อพี่น้อง เด็ดเลยละผักหอมสิ
บ่
เด็ดหอมซอยเมียพี่น้องเอ้ย เก็บผักขะเม็กแล้วมาเก็บหอมบัดนี้ เด็ดหอม
หอมเสริม แต่ช่วงนี้เฮากินลาบดู ผักหอมเฮาสิบ่ขึ้นเลย
อะไรวะ เบิดเลย หอมเสริมเลยบ่มีเลย
นั่นแหละจังว่าปลูกสองงานผักเสริมน่ะ ผักบั่วเดี๋ยวสิไปซื้อมาปลูกอีก ผักบั่วหอมป้อมตัวนั้น
เอาเป็นหัวนะเฮ้ย
เออ สิเอาตัวเป็นหัวมาปลูกก่อน ลกตัวนี้กินเบิดแล้วก็ปลูกหัวมัน
กินให้มันคุ้มค่าเนี่ย ข้อยโพดทุกมื้อ ทุกมื้อ ทุกมื้อ
จะกินจนเบิดพุ้นแล้วจังปลูก
มันสิปลูกหลายก็กินบ่เบิดเลย ต้นคนหดเนาะพี่น้อง
มันเฒ่าได้คันเฮาบ่ลกกินนะ
เออต้องลบพี่น้อง
เฒ่ามันก็สิออกดอก ผักบัว
พักนี้ออกดอกกันเนาะ
ผักอันใด ผักเสริมนี่
ตอนนี้
ผักเสริมใช้ออกดอกเป็นเด้นี่
เขาก็พอมีใบนาอยู่
ถ้าเฮาเด็ดเลยๆนี่มันก็บ่เฒ่ามันได้ป่งตลอด
อืม
ถ้าเฮาบ่ได้กินมันนี่ มันก็แก่เข้าแก่เข้ามันก็สิคิวได้บัดนี้
หอมเสริมเลย
ใส่ลาบก็บ่แซ่บได้บัดนี้มันบ่หอมได้บัดนี้
เด็ดมันออกยอดเนาะออกยอด
มันก็เป็นยอดใหม่ตลอด มันก็งามคือกับคนแหละป่งใหม่ใหม่จุ่มงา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 มผู้สาวเข้าใจบ่
อืม
เริ่มเฒ่าไปเฒ่าไปเฒ่าไปใบก็เริ่มหล่นเริ่มหล่นแล้วบัดนี้
ผู้สาวแล้วผู้สาว <laughs>
ผู้สาวก็คือกันนั่นแหละเฮ้ย
อืม
เฒ่าแล้วก็ขี้ร้าย ปาดหม้อต้มเฮาก็พดเรื่อยๆอยู่พี่น้อง สิอันขัวเป็ดก่อนบัดนี้ ขัวซี้นเป็ดก่อน เป็ดตัวแม่เลยค่ะซี้นหลายๆยังได้จงไว้ปิ้งให้นางลุงอีกอยู่ซี้นเอิกอันนี้ซี้นขากับเครื่องในซื่อๆได้พี่น้อง แล้วก็กับอันหนัง บักหลายๆหนึ่ง เป็ดมันตุ้ย หมาหักกัด แพนด้า ฟาดไปสี่โตเทื่อละโตเทื่อละสองโต จนเบิดเป็ดเฮาพี่น้องในคอกบ่มีจักโตเลย เฮ็ดแนวขันไว้ก็บ่อยู่มัน ตื่นเช้ามาตายแล้วตื่นเช้ามาตายแล้ว แป้งนัว น้ำปลา มีแต่ซ
อืมพี่น้องเอ้ย
ี้นขากับหนังกับอันเครื่องในได้นี่ยังหลายเนาะ
แม่นละ
เป็ดให้มันอ้วน มันได้กินอิ่ม
โอ้เกลือเขาก็แรงเนาะพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ข่อยเอากับข้าวได้ผสมนะเลย
สุกแล้วพี่น้องบัดนี้จักน้ำมาแต่ไสบัดนี้ บัดนี้เราก็สิมาปิ้งหัวทาบีกับก้นมันพี่น้อง บัดนี้เราก็สิมาปรุงเด้อพี่น้อง ใส่มะกอกเด้อจ้ะ ลาบเป็ดใส่มะกอกนี่แซ่บ น้ำล้นน้ำหน้าน้ำล้น จักสองหมากพอ ป่น ข้าวคั่ว แป้งนัวเฮาใส่ตอนคั่วแล้วพี่น้อง จาง น้ำตาล คันใส่มะกอกนะ เฮาก็บ่ต้องใส่มะนาว น้าเบิ่งปิ้งให้แหน่เด้อน้าเด้อ ย่านไหม้เด้อ หอมลาบพี่น้อง หอมเสริมเฮา หอมแล้วก็อยู่ในสวนนี่แหละพี่น้อง บ่ได้ซื้อซ้ำ ได้กินได้แล้ว เรียบร้อย เรียบร้อยอาหารเฮาพี่น้อง
ปิ้งเป็ดเฮาก็ไหม้คักอีหลีเนาะ <laughs> พอดีเลยพี่น้องเอ้ย นี่ก็แล้วเด้อพี่น้องเด้อ กะเพรา ถั่วพูและผักกาดหินเนาะพี่น้อง ผักขะเม็ก ลาบ ต้ม เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย นี่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ตาอ้นเพิ่นก็ทำการล้างถ้วยพี่น้องเอ้ย กินแล้วบ่อยากให้มันอันนั้นพี่น้องเนาะ ล้างไปเลยเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว เอาคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องกาหน้าตาอ้นเด้อพี่น้องเด้อ มากินลาบเป็ดนำกัน <laughs> อาหารเช้า